ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้เราอยู่กับ Ducati Monster M หนึ่งสองศูนย์ S เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นรถที่น่าเก็บมากๆสำหรับ Ducati Monster ตัวนี้ถามว่าเพราะอะไร เมืองไทยนับคันได้หายากมาก เพราะว่าตอนนั้นจะเป็นรถที่ต้องนำเข้าจากอิตาลีเท่านั้นนะครับ ประกอบไทยจะมีแค่ตัว แปดสองหนึ่ง ตัวเล็กแล้วก็พวก Diavel แต่ถ้าพูดถึง หนึ่งพันสองร้อย ในซีรีส์ M หรือ Monster เนี่ยจะเป็นนำเข้าจากโบโลญาเท่านั้น มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ Super Leg นะครับนี่ นี่ก็น่าเก็บนะครับ ผมเก็บมานานแล้ว <laughs> แต่คันนี้ ตอนแรกว่าอยากจะเก็บอยากจะเก็บนะครับ รถมาวันเดียวสรุปติดจองเรียบร้อยแล้วแต่ผมอยากจะดึงมาทำคอนเทนต์เหลือเกินเพราะว่า มันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะครับ แล้วก็อยากหาเรื่อง ถ่ายมุมนี้นะเวลามาย้ายมาร้านใหม่ก็เลยเอ้ยลองดูหน่อยว่ามุมนี้มันจะแสงเป็นยังไงเวลานี้นะครับ มาดูหน่อย บางคนก็บอกเฮ้ยมันก็หน้าตาเหมือนตัว แปดสองหนึ่ง เลยหรือเปล่า ใช้คำว่ามิติมันใกล้เคียง แต่ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ขับจะรู้เลยว่า ตัวเนี้ย มันคือรถ Monster ที่ Ducati ให้ feeling ที่มันเป็น Ducati ที่แบบไม่มีคำว่ากั๊กนะครับ ผมชอบ Ducati อย่างหนึ่ง ใช้คำว่าเป็นความชอบบนความเกลียดนะครับ นั่นคืออะไร Ducati สามารถทำรถ segment ที่หน้าตาเหมือนกัน แต่เป็น segment แตกต่างกัน แต่ทำให้ feeling การขับขี่ได้ต่างกันแบบคนละทิศเลยนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเลย Scrambler Scrambler ยุคก่อนจะมี Scrambler พันร้อยนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีพันร้อยแล้วก็จะมีตัวเล็กที่เป็นแปดร้อยนะครับ แล้วมีเล็กจัดๆนั่นคือสี่ร้อยนะครับ ใครเคยลองขับดู เอ้ยมิติรถมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่พอขับพันร้อยบอกโอ้โหรถมันขับโคตรดีเลย พอขับแปดร้อยเออรู้สึกว่ามันมีตอนความรู้สึกลงมานิดนึงนะ รู้สึกช่วงล่างเอยกำลังกันเลยหรือยังเออโอเคซีซีมันน้อยลงนิดนึงก็จริงแต่ทำไม feel การขับขี่มันถึงต่างกัน เพราะเป็น สี่ร้อย นี่เป็นอีก feel หนึ่งเลย ซึ่งในตัว Monster ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะพอเป็น เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันพอสมควรเลยเพราะว่า ความแน่นของเครื่องยนต์ความนิ่ง ความแบบ บึกบึนนะครับ ซี ซี ที่เยอะกว่าบางคนบอกเอ้ยก็แค่ ซี ซี จาก แปดร้อย กว่า ซี ซี เป็น หนึ่งพันสองร้อย มันต่างกัน ก็ทำให้ feeling มันต่างแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาทำให้ต่างกันคือความ smooth ของเครื่องยนต์ ความ smooth ของอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงความที่ช่วงล่างมันให้ความที่แบบมันให้ feel ที่แตกต่างกัน และยิ่งพอเป็นตัว Monster ที่เป็นตัว S เนี่ย S ที่จะมาพร้อมกับโช้คที่เป็นหน้าหลัง Öhlins นะครับ หลัง Öhlins หน้าก็เป็น Öhlins นะครับใน Öhlins Öhlins เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คาลิเปอร์เบรกหน้าจะเป็น Brembo เอ็ม ห้าสิบ feel การขับขี่มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกว่า โอ้โห มันแน่นตึบๆเข้าไปอีกนะครับ ใครที่เข้าใจในการปรับโช้คเนี่ย ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมชอบนะ มันจะไม่ได้อยู่ สไตล์แบบ performance จัดๆ เหมือนในรถยุคใหม่ที่ Ducati ชอบทำออกมานะ แต่มันจะให้กลิ่นอายตรงที่ว่า ตัวนี้ทำไมเขาถึงต้องเก็บกันรู้ไหมครับ เพราะว่าในยุคยุคนั้นอะ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย มันมาแทนที่ในตัว เอ็ม หนึ่งพันร้อย ซึ่ง เอ็ม หนึ่งพันร้อย นะ ตอนนั้นจะเป็นเครื่องแคมเดี่ยวนะครับ ซึ่งพอเป็นยุคใหม่เนี่ย ใน เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย เขาจะเป็นเครื่องแคมคู่หรือเครื่อง Testastretta นะครับ สิบเอ็ด องศาที่เป็นพื้นฐานที่ใช้อยู่ในไดเวลยุคใหม่ แต่ตรงนั้นผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม รถประกอบอิตาลีในชั่วโมงนั้นอะกับรถประกอบไทยอะเครื่องบล็อกพื้นฐานใกล้เคียงกันแต่ทำไมประกอบอิตาลีรู้สึกมันตึ๊บปั๊บตึ๊บปั๊บกว่าก็ไม่รู้นะเรื่องด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ก็มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เออใครเคยขับเครื่องบล็อกนี้แล้วไปขับไดเวลจะให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนะครับ ที่มันแตกต่างกันเลยแหละ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วที่ผมบอกว่าเออมันให้ความรู้สึกว่าชั่วโมงนั้นนะมันยังเป็น balance ระหว่าง ในยุคที่เป็น เอ็ม หนึ่งพันร้อย ที่เออ มันยังมีความแบบ กำลังมาในรอบต่ำนะครับแต่พอเป็นเครื่องแคมคู่กำลังมันมารอบสูงยิ่งขึ้นแต่พอถ้าพูดถึงถัดจากโฉม เอ็ม หนึ่งพันร้อย แล้วก็พอมาเป็น เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย แล้วถัดจาก เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันจบเลย Monster หนึ่งพันสองร้อย ไม่มีละแต่เขามาแทนที่ซีรีส์ตัวนี้ด้วย Ducati Street Fighter ที่เป็นเครื่องยนต์ วี โฟร์ เลย ไอ้นั้นก็ performance จัดๆเลยนะจัดๆจัดๆแบบขี่โคตร performance เลย แต่ถามว่า ความมันจะมี feel feel หนึ่งที่เป็น L Twin แบบสไตล์ลูกโตนะครับลูกโตชักสั้นน่ะ ที่อยู่ในเครื่องบล็อกเนี่ย มันไม่เหมือนใครจริงๆอย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนแม้กระทั่งไดเวลนะครับทางในที่พื้นฐานเครื่องยนต์มันบล็อกเดียวกันเลยนะใกล้เคียงกันมากนะแต่ตัวนี้มันให้ความรู้สึกที่แบบมันขับ ได้ความหนักแน่น แล้วก็ความมันที่แบบมันมันจริงๆแต่ที่สำคัญ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันจะมีสองโฉมก็คือคล้ายๆกับแปดสองหนึ่งเลยมีโฉมถังอ้วน กับโฉมถังเรียวหรือว่าตัวโฉม โฉมที่เขาย้อนยุคที่สามารถปรับตรงนี้เปิดเปิดฝาถังจากบริเวณนี้เขาเรียกว่ายกถัง service ได้จากด้านบนนะตัวเนี้ยเอาง่ายตัวนี้คือเป็นโฉมโฉมโฉมสุดท้ายหรือโฉมที่สองละ ของตัว Monster พันสองร้อยนะครับเมืองไทยนับคันได้เลยมาฟังเสียงคันนี้หน่อยแต่เนี้ยลั่นเป็นพิเศษนะเพราะว่า มันเป็น เอส ซี แบบลั่นทุ่ง จึ้งติดจึ้งติดเลยนะครับ ขนาดนี้รถอายุนี่ร่วม หลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วนะครับ ดูเสียงอะ เสียงมันลั่นดากดีจริงๆ กับ Ducati Monster หนึ่งพันสองร้อย เอส นะครับ แล้วก็ มันเป็นอีกหนึ่งตำนานที่หลายคนจะพูดถึงกันเยอะนะครับด้วยความที่พอเป็น Monster ในยุคนั้นเห็นไหม เขาจะเป็นเฟรมเหล็กถักแล้วตัวนี้มันจะได้เทคโนโลยีที่ทางดูแนวคิดของ Ducati คือเอาเครื่องยนต์มาเป็นปัจจัยในการยึดรถให้เป็นรถนะครับจะมีเฟรมแค่แดงๆแค่เล็กๆแค่นั้นนะครับแต่ทุกอย่างส่วนใหญ่อะไหล่ทุกอย่างเห็นไหม เฟรมมันจะมีแค่ยึดมีหน้าที่ยึดแผงคอเข้ากับตัวหัวหูเครื่องด้านหน้า subframe ยึดกับท้ายเครื่องด้านหลังตอนบน swing arm ยึดเข้ากับท้ายเครื่องตอนล่าง ถ้าถอดเครื่องออกมาปุ๊บจากรถจะกลายเป็นอะไหล่ทันทีอ่านี่ก็จะเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่ยุคใหม่ถามว่าเขาไม่ใช้เฟรมถักละในเก้าสามเจ็ดเขาจะเป็นเฟรมที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมเลยเบาจัดๆเลยเบามากๆเลยแต่ก็บางคนก็บอกว่า เห็นโครงถักอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็น Ducati มากกว่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะมันก็อยู่ในช่วง generation ของมันซึ่งยุคใหม่ Ducati จะเป็น performance แบบจัดๆเลยผมบอกเลยว่า ถ้าขี่เนี่ย อ่ะอย่างคันนี้เปรียบเทียบอ่ะนี่ได้ สวิงไอโปอาร์มนะครับถ้าเปรียบเทียบการขี่ถ้าเปรียบเทียบกับ Ducati Streetfighter เนี่ย Streetfighter ขี่ดีกว่าหลายขุมนะครับ แต่ถามว่าอารมณ์บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าในโจทย์การใช้งานบนถนนอันนี้มันก็ให้ character อีก character หนึ่งที่มันแตกต่างกันออกไปอ่า สุดท้ายแล้วคนขี่ Streetfighter ก็ต้องเก็บ Monster พันสองอีกทีหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แต่ Streetfighter บ้านเราจะเยอะกว่าเพราะเป็นรถประกอบไทยราคามันเข้าถึงง่ายมากกว่านะอันนี้คือราคาแบบเวอร์มากนะตอนป้ายแดงนะครับแล้วก็ทำให้มือสองมันน้อยมากมันน้อยมากนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับกับ Ducati Monster หนึ่งพันสองร้อย เอส นะครับ ก็ถือโอกาสลองมุมด้วยว่ามุมนี้ไม่รู้ถ่ายคลิปเป็นยังไงนะครับเพราะว่า มันเป็นมุมหน้าร้านเลยที่ อุตส่าห์ย้ายมาโชว์รูมห้องกระจกแล้วนะแต่ก็ มาตะโกนแข่งกับเสียงรถริมถนนใหญ่อยู่ดีด้วย <laughs> แต่ก็มาลองแสงนะครับแล้วก็ ดูว่าเป็นไงปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเห็นรถในรถรถในกระห้องกระจกแต่ไม่เห็นเลยเงามันสะท้อน เห็นแค่ซูเปอร์เลคันเดียวนะครับ โอเควันนี้เรื่องราวมานะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ